ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกแห่งวิญญาณ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก็สวัสดีครับ มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ ก็เป็นโลกที่แบบสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ ที่เราเรียกกันว่าผีอะไรเงี้ยเนาะ ก็มันก็เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าเป็นพ่อกับแม่ผมเขาเล่าให้ฟัง แถวบ้านก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองไปเนาะ ก็40 โลนะ ก็เป็นป่าเป็นอะไรไปเงี้ย แต่ช่วงหลังๆมาก็จะเมื่อก่อนจะอยู่ในไร่ ข้างใน ต่อมาก็มันมีถนนตัดผ่านเขาจะออกมาอยู่ถนนกัน มาปลูกบ้านซื้อกันปลูก แล้วก็อยู่กลุ่มเครือญาติเนาะ ติดกันมั่งห่างกันมั่งแต่อยู่ติดถนนก็เรียงเรียงเรียงกันเลย จะเป็นญาติกันมั่งทีนี้ต่อมาก็มันก็จะเป็นพี่ของยาย แกไม่ได้อยู่ติดถนนเนี่ย แกได้ห่างประมาณสัก500 เมตรมั้งเข้าไปในซอย อยู่หลังบ้านผม มันก็จะมีทางลัดผ่านมาเนาะข้างๆบ้านก็จะเป็นแบบร้านขายของชำแกก็จะมาก็เป็นญาติกันเนี่ยแกก็จะมาหามาเดินผ่านบ้านตลอดทุกวันตอนแกยังมีชีวิตอยู่ แล้วต่อมาแกก็ได้เกิดอุบัติเหตุเนาะแกอายุหลายแล้ว หลังค่อม คนแก่จะเป็นคนขยันนะเนาะก็แล้วก็ไฟที่เขาอยู่ห่างไปก็ห่างมันไปไม่ถึงอะก็ต้องต่อจากบ้านญาติกันเข้าไปใช้ไฟเนาะก็สายมันก็ไม่เรียบร้อย แกก็ถากถางมั่งอะไรมั่งหญ้ามั่งเคียวไปโดน แกก็เลยเสียชีวิต แล้วต่อมาก็ไม่นานครับ ที่บ้านมันก็จะเป็นสองชั้นบ้านไม้เนาะพอเขาก็จะปลูกแบบเก็บรถที่ทำการเกษตรอะรถอีต๊อกอะแถวบ้านเรียก เข้าไว้ในบ้าน เพราะบางครั้งมันจะมีขโมยมาลักไงเบื่อหมาลักหมดแหละพวกเนี้ยเอาเขาหายกันเป็นประจำเขาก็เลยทำเอาไม้ล้อมแบบตีปิดไว้นะแล้วก็เจาะทางลงจากข้างบนลงมา บันไดเล็กๆ ก็กว้างกัน ช่องเล็กๆหน่อย พอลอดขึ้นไปได้ ขึ้นบันไดขึ้นไปก็โผล่ด้านบนบ้านเลย แต่บันไดมันจะมีข้างๆบ้านอีกต่างหากคราวนี้ก็เขาจะลงไปนอนเฝ้า เดือนมันก็หงายเนาะก็ปกติคนแก่เขาก็นอนกันไม่หลับเนาะเขาก็คุยกันไปอะไรกันไปนะช่วงที่สองที่สามอะไรเงี้ย อันนี้ก็คุยไป ก็มองออกไปข้างนอกเดินเป็นไง พ่อเห็นนะ เห็นเป็นคนเดินย่อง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 ผ่านบ้านมาติดติดกันเห็นใกล้ๆอย่างนี้นะ แต่เพียงแต่ว่า อยู่ในบ้านใช่ปะ ก็มองลอดออกไปมันก็จะมองเห็นเนี่ยเดินมันหงาย อันนี้ก็เรียกแม่มาดู พอเรียกมาดูแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เงียบกันนะ มีอยู่เฉยๆไม่อะไร แย่งกันขึ้นบ้านนะ รูเล็กๆ แต่ไม่ได้บอกนะว่าใครขึ้นก่อน ก็ยืนยันได้ โทรถามก็ยังได้ แต่ก็เห็นเป็นคน เป็นเงาเป็นคนเดินเงี้ย หลังค่อมๆเดิน ก็มองจนรู้ว่าใช่อ่ะ แต่คนคนนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้วเนาะ ก็เป็นพี่ของพี่ยาย แม่ของแม่ แย่งกันโดดขึ้นบ้านไปเลย ก็ ปกติเราก็ ผมก็ไม่ค่อยได้กลัวเรื่องนี้เท่าไหร่นะ เพราะไม่ค่อยได้เจอได้เห็นเนี่ยแต่นี่แม่เขาเล่าให้ฟังอะไรผมก็ก็เชื่อบ้าง เชื่อไปก็ลืมมั่งอะไรมั่งนะ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมาก ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อดีไม่เชื่อดี แต่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะมีหลักฐานยืนยันอยู่เนาะพ่อกับแม่เขาไม่หลอกผมอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเอามานำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดู ก็ ไม่รู้เหมือนกันจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ วิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ